ขอพิกัด บรรยากาศ ศิลปินภูไทนาคำไฮ นะคะวันที่ 27 มีนา อันนี้บรรยากาศอีกฝั่งนี้ เวทีอยู่ตรงนี้นะคะ คนเยอะมากๆเลยค่ะ
ต่อไปนะครับก็ ขอเชิญท่านกำนันนะครับได้พบปะกับพี่น้องชาวตำบลนาคำไฮและตำบลใกล้เคียงนะครับเพื่อที่จะก่อนที่จะเปิดทำการแสดง นะครับโดยท่านนายอำเภอนิติกรแสงสุวรรณครับท่านนายอำเภอเมืองหนองบัวลำภูครับอีกท่านหนึ่งครับสวัสดีพี่น้องครับสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ กำนันตำบลนาคำไฮนะคะท่านสุวรรณพวงวันค่ะ
ไปเมื่อเรามองนั่ง เรียบร้อยแล้วล่ะมองนั่ง
ขอสวัสดีพี่น้องผู้มาร่วมงาน นะครับบ้านไกลเรือนเคียง นะครับวันนี้ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ที่พี่น้องเข้าได้มาร่วมกัน นะครับร่วมกันเอาบุญผะเหวดเพิ่นว่า นะครับเป็นบุญผะเหวดที่ยิ่งใหญ่
เอามาตัวนี้ค่อย
ของชาวนาคำไฮ นะครับโดยเฉพาะเทศบาลนาคำไฮเป็นผู้ก่อตั้งนะครับ
บัว
ร่วมกับชาวบ้านนะครับครับซึ่งวันนี้ ผมได้นั่งคณะ ฝ่ายปกครองนะครับ ในฐานะนายตำบล นะครับก็ขอให้พี่น้องเฮา
ถ่ายรูปด้วย
เพิ่นเปิดโอกาสให้ม่วน ก็ให้ม่วนนะครับแต่ว่าให้ม่วนแบบพี่แบบน้อง
อันนั้นกับแมนสารเฮา
นะครับผมเชื่อว่าพี่น้องชาวนาคำไฮของเฮานะครับ ล้วนแล้วแต่เป็นบุคคล ที่มีความเจริญทางด้านจิตใจนะครับ
โอ้ ย โอ้ยเด ลาลา นี่แม่น้องน้อย
ค่ะ
ท่าสีท่าสาว
เพคะ
เรื่องที่เราให้พวกเจ้าไปจัดการเป็นอย่างมันก็บ่สำเร็จนี่เหรอ
เสด็จแม่เพคะ พวกหม่อมฉันก็ทำตามแผนที่เสด็จแม่สั่งแล้วนะเพคะ
แล้วเป็นอย่างมันก็บ่สำเร็จ
แต่จังว่าแต่ละเพคะย่าเม ย่าเมเอ้ย มื้อวานนี่หม่อมฉันไปตลาด พวกแม่ค้าอยู่ในตลาดจังได๋จังซาว่าสองตายายอยู่กลางโคกกลางป่า มีลูกชายนำกันสี่คนพะนะย่าเม
มันสิมีลูกสี่คนได้จังได๋กันน้อย